สวัสดีครับ นี่จะพามาดูต้นดอก คูณสวยๆนะครับ อันนี้คือต้นของดอกคูณนะครับ สีเหลืองเป็นพวงสวยๆเลยนะครับ มาดูใกล้ๆครับ นะครับ สวยงามครับ นี่ต้นดอกคูณนะครับ ดอกเขาจะสีเหลืองเป็นพวง ลูกเขาจะ เป็นลูกยาวๆนะครับ จะออกดอกช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาช่วงนี้เขาหน้าแล้งครับ สวยงามมากครับ ดอกเขา นะครับ เป็นพวงสวยมากครับ ต้น ดูลำต้นของเขานะครับ นี่ครับ เป็นไม้ใหญ่นะครับเห็นไหมครับแต่ออกดอกได้ดอกสวยเต็มต้นเลยนะครับ
โอ้ยมันมี
นี่ครับ ดอกเป็นพวงเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ดอกเขานะครับ ถ้าบ้านใครมีที่ กว้างก็เอาไปปลูกได้นะครับ สวยงามครับ ดอกนี้ นะครับ กำลังออกดอกแล้วครับ ช่วงหน้า หน้าแล้งตรงนี้นะครับ ช่วงมีนาเมษาครับ